มาตกปลากดครับมื้อนี้ บ่หมานอีกแล้วครับ มื้อคืนนี่ก็ไปมา ได้ตัวเดียวครับ บ่รู้ว่าผมตกบ่เป็นหรือเปล่านะ นี่ก็นั่งอยู่ประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้ว ส่วนเหยื่อผมก็ใส่เหยื่อที่ผมซื้อมาตามท้องตลาดทั่วไปนี่แหละครับ นี่ส่วนชุดคันผมก็ใส่เป็นคันตกเหยื่อปลอมของผมนี่แหละครับ เป็นทาทูรา 70 เนาะ ตัวนี้ก็คันก็สิเป็นของทางซีเซอร์หรือซีเซียเด้อครับ เป็นคัน UL ส่วนสายหน้าผมก็แต่งแบบนี้แหละครับ ใส่ตะกั่วอันนี้ผมก็หลอมเองนะครับ พอดีลืมเอามาเนาะ ตะกั่วซื่อๆ ลืมเอามา ส่วนตัวเบ็ดบ่รู้ว่ามันใหญ่ไปหรือเปล่านะครับ น้าๆ ผมก็เอานี่ละ ตัวเบ็ดที่หาได้นี่แหละทั่วไป นี่ครับ หากน้าๆ ท่านใดนะครับ เป็นเซียนปลากดนะครับ หรือตกปลากดเก่งๆ นะ คอมเมนต์บอกผมเนี่ยว่าผมเฮ็ดถูกวิธีบ่เด้อครับ เดี๋ยวตัวนี้เฮาก็จะปล่อยนะ เอาเงี่ยงกับปักซ้ำนะครับ เดี๋ยวเฮาจะปล่อยนะ ก็ได้ตัวเดียว ผู้ใดเป็นเซียนนะครับ ปลากด ฝากมาคอมเมนต์บอกผมได้เด้อครับ